สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะกับสมาธิในคลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติท่านพระครูอุดมธรรมคุณหรือหลวงปู่พระมหาทองสุขสุจิตโตในคลิปนี้จะเป็นตอนที่สองประวัติและประสบการณ์การทำสมาธิภาวนาของท่านรวมทั้งการที่ท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระได้ฟังธรรมของท่านเป็นอย่างไร เราจะมาฟังต่อจากตอนที่แล้วครับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หลังจากจำพรรษาที่บ้านแม่โกนนั้นแล้ว เมื่อออกพรรษาท่านหลวงปู่มั่นท่านก็ให้ไปทิศละองค์ เพื่อแสวงหาที่ทำความเพียร ต่างดั้นด้นไปตามภูเขาป่าใหญ่อยู่แห่งละห้าคืนบ้างสิบคืนบ้าง เมื่อเห็นว่าที่ไหนจะสงบวิเวกดีก็อยู่นานหน่อย ถ้าเห็นว่าจะเป็นการกังวลด้วยผู้คน กลัวจะเนิ่นช้าในการทำความเพียรก็รีบเดินทางกันต่อไป เมื่อต่างเดินทางไปคนละทิศละทางแล้ว ท่านไปทันพบกับท่านพระอาจารย์มั่นที่บ้านยางแม่กะตัง อันเป็นที่อยู่ของพวกมูเซอร์ บ้านแม่กะตังนี้เป็นที่สงบวิเวกดีมาก ท่านพระอาจารย์มั่นจึงอยู่นานและอยู่กับพวกชาวเขา สอนให้ชาวเขารู้จักศาสนาได้มาก มาคราวนี้พบกับท่านพระอาจารย์เทศเทศรังสี ท่านพระอาจารย์อ่อนศรีสุเมโธ จึงภาวนาทำความเพียรอยู่ที่นี่สิบวัน ตอนนี้ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านประสงค์จะไปอยู่แต่ผู้เดียวไม่ให้ใครยุ่ง ท่านพระอาจารย์เทศกับท่านพระอาจารย์อ่อนศรีไปส่งท่านพระอาจารย์มั่นไปทางบ้านยาง เดินทางกันไปสองคืน พอมาถึงตอนนี้เสือชุมมาก ชาวบ้านไม่ยอมให้พวกเราเดินทางไปเอง พวกเขาพาชาวบ้านไปส่งในระยะกลางดงนั้นมีรอยเสือให้ขวักไขว่ไปหมด และเสือเหล่านั้นชอบกินวัวควายชาวบ้านตลอดถึงสุนัข ถ้าคนหลงไปคนหนึ่งสองคนก็ต้องตกเป็นเหยื่อของมันแน่แท้ ชาวบ้านได้กลัวกันมาก จึงต้องยกพวกไปส่งพวกเรา ทั้งๆที่ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นท่านก็ห้าม แต่ก็ไม่อยากจะขัดศรัทธา เขาจะไปส่งก็ดีเหมือนกัน ปีนี้จำพรรษาที่บ้านแม่เจ้าทองทิพย์เป็นชื่อหมู่บ้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มีท่านพระอาจารย์มั่นท่านพระอาจารย์เทศท่านพระอาจารย์ขาวพระอาจารย์สารท่านมนูและท่านพระครูอุดมธรรมคุณ ในปีนี้ท่านพระอาจารย์มั่น ได้พาทำความเพียรเป็นกรณีพิเศษ และท่านได้อธิบายข้อปฏิบัติและปฏิปทาต่างๆมากมายเช่น หนึ่ง การปฏิบัติทางใจ ต้องถือการถ่ายถอนอุปาทานเป็นหลัก สอง การถ่ายถอนนั้นไม่ใช่ถ่ายโดยไม่มีเหตุไม่ใช่ทำเฉยๆให้มันถ่ายถอนเอง สาม เหตุแห่งการถ่ายถอนนั้นต้องสมเหตุสมผล ท่านได้อ้างเอาพระอัสสชิแสดงในธรรมข้อที่ว่า เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน ธรรมทั้งหลายเกิดมาจากเหตุ ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นดับไปเพราะเหตุ พระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้ามีปกติตรัสดังนี้ สี่ เพื่อให้เข้าใจว่าการถ่ายถอนอุปทานนั้นไม่ใช่ไม่มีเหตุและไม่สมควรแก่เหตุ ต้องสมเหตุสมผล ห้า เหตุได้แก่การสมมุติบัญญัติขึ้นและหลงตามอาการนั้น เริ่มต้นด้วยการสมมุติตัวของตนก่อน พอหลงตัวเราแล้วก็ไปหลงผู้อื่น หลงว่าเราสวย แล้วจึงไปหลงผู้อื่นว่าสวย เมื่อหลงตัวของตัวเองและผู้อื่นแล้ว ก็หลงพัสดุข้าวของนอกจากตัว กลับกลายเป็นราคะโทสะโมหะ หก แก้เหตุ ต้องพิจารณากรรมฐานห้า คือผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ด้วยสามารถแห่งกำลังของสมาธิ เมื่อสมาธิขั้นต่ำ การพิจารณาก็เป็นฌานชั้นต่ำ เมื่อเป็นสมาธิชั้นสูง พิจารณาก็เป็นฌานชั้นสูง แต่ก็อยู่ในกรรมฐานทั้งห้า เจ็ด การสมเหตุผล หมายถึงคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั่น จึงจะหายคัน คนติดกรรมฐานห้า หมายถึงหลงหนังเป็นที่สุด เรียกว่าหลงกันตรงนี้ ถ้าไม่มีหนังคงจะหนีกันแทบตาย เมื่อหลงที่นี้ก็ต้องแก้ที่นี่ คือเมื่อกำลังสมาธิพอแล้ว พิจารณาก็เห็นตามความเป็นจริง เกิดความเบื่อหน่ายเป็นวิปัสสนาญาณ แปด เป็นการเดินอริยสัจ เพราะเป็นการพิจารณาตัวทุกข์ ดังที่พระองค์ทรงแสดงว่า ชาติปิทุกขา มรณาปิทุกขัง พยาติทุกข์ มรณัมปิทุกข์ ใครเกิดใครแก่ ใครเจ็บใครตาย กรรมฐานห้าเป็นต้นปฏิสนธิ เกิดมาแล้วแก่แล้วตายแล้ว จึงชื่อว่าพิจารณากรรมฐาน เป็นทางพ้นทุกข์ เพราะพิจารณาตัวทุกข์จริงๆ เก้า ทุกขสมุทัย เหตุแห่งทุกข์ เพราะมาหลงกรรมฐานห้า ยึดมั่นจึงเป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาก็ละได้ เพราะเห็นตามความเป็นจริง สมกับคำว่า รูปัสมิงปินิพพินติ เวทนายปินิพพินติ สัญญายปินิพพินติ สังขาเรสุปินิพพินติ วิญญาณสมิงปินิพพินติ เมื่อเบื่อหน่ายในรูปกรรมฐานห้าเป็นต้นแล้ว ก็คลายความกำหนัด เมื่อเราพ้น เราก็ต้องมีญาณทราบชัดว่าเราพ้น สิบ ทุกขนิโรธดับทุกข์ เมื่อเห็นกรรมฐานห้าเบื่อหน่ายชื่อว่าดับอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น เช่นเดียวกับท่านสามเณรสุมนะศิษย์ท่านพระอนุรุทธ พอปลงผมหมดศีรษะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ สิบเอ็ด ทุกขคามินีปฏิปทาทางไปสู่ที่ดับ คือการเป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบเห็นอะไรเห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ได้แก่อะไร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค การเห็นแจ้งจริงประจักษ์ด้วยสามารถแห่งสัมมาสมาธิ ไม่หลงติดสุข มีสมาธิเป็นกำลัง พิจารณากรรมฐานห้าเป็นองค์มรรค หลักสิบเอ็ดประการนี้กว้างขวาง ท่านพระอาจารย์มั่นท่านแสดงกว้างขวางมาก ท่านพระอาจารย์พระครูอุดมท่านก็ได้บันทึกย่อๆไว้ เพื่อจะเป็นแนวทางปฏิบัติของท่านเพราะปีนี้เป็นปีสำคัญทั้งการศึกษาและปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงศึกษาอย่างเดียว ปฏิปทาท่านพระอาจารย์มั่นแนะว่าการฉันหนเดียวการฉันในบาตรการบิณฑบาตการปัดกวาดลานวัด การปฏิบัติอุปัชฌาย์อาจารย์การอยู่ป่าวิเวก เป็นศีลวัตรอันควรแก่ผู้ฝึกฝนขั้นอุกฤษจะพึงปฏิบัติ หลังจากออกพรรษาแล้วท่านเกิดอาการไข้มาลาเรียกำเริบขึ้นอีก จึงลาท่านพระอาจารย์มั่นไปพักรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงราย พอท่านหายดีแล้วกลับมาที่บ้านเจ้าแม่ทองทิพย์ไม่มีใครเหลืออยู่สักองค์เดียว ทุกทุกองค์ต่างองค์ต่างไปวิเวกกันหมด ท่านจึงมาอยู่องค์เดียวกลางคืนเสือชุมมาคอยรบกวนอยู่ตลอดเวลา มาหาท่านใกล้ๆแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไร มาคอยจ้องจ้องมองแล้วก็หายไป ครั้งแรกก็ทำให้เกิดความเสียวๆอยู่ แต่พอเคยกันเสียแล้วก็เฉยๆอยู่มาเดือนสามปีนี้พระครูนพรัตน์บุรพจารย์ ก็เลยพามาสร้างพระเจดีย์เพราะมีเจดีย์เก่าอยู่ที่นั้น ท่านได้พาชาวบ้านช่วยกันก่อสร้างเพิ่มเติม กินเวลาก่อสร้างถึงสี่เดือน สำเร็จเอาเมื่อเดือนหกเมื่อสำเร็จแล้วชาวบ้านก็พากันฉลองกันเป็นการใหญ่ เวลาฉลองท่านพระอาจารย์ขาวท่านมนูมาร่วมการฉลองโดยการทำบุญตักบาตร ผู้คนไม่ทราบว่ามาจากไหนมากมาย เพราะคนเมืองนี้ชอบแล้วก็เลื่อมใสในการก่อสร้างพระเจดีย์จริงๆมาถึงเวลาทำบุญไม่ต้องป่าวร้องรู้แล้วเขาก็มากันเอง ท่านทุกองค์ต่างองค์ผลัดกันเทศโปรดญาติโยมได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวพ.ศ. สองพันสี่ร้ อยแปดสิบเอ็ด หลังจากการก่อพระเจดีย์ฉลองเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางไปถ้ำผาจม เขตแดนพม่า ถ้ำนี้สบายมาก จึงอยู่ทำความเพียรเสียระยะหนึ่ง พอท่านพักทำความเพียรแล้ว เวลาใกล้เข้าพรรษาจึงเดินทางกลับเชียงใหม่ พักอยู่จำพรรษาที่สันมหาผล การจำพรรษาปีนี้ไม่ได้อยู่กับท่านพระอาจารย์ใหญ่ แต่ก็เป็นที่สงบสงัดพอสมควร ท่านก็อยู่กันสององค์เท่านั้น เพราะต่างก็จะหาที่วิเวกทำความเพียรกันตลอดเวลา หลังจากออกพรรษาแล้ว มีพระเขียงพระมนูพร้อมกับท่าน ได้เดินธุดงค์ต่อไป ทั้งทั้งที่ยังจับไข้มาเลเรียอยู่ทุกวัน ท่านก็ยังพยายามเพื่อจะไปหาที่อยู่ที่วิเวกที่สุด ขณะที่ท่านกำลังไปนั้นเผอิญพบกับพวกเตียวต่าง แปลว่าพวกพ่อค้าที่มีต่างบรรทุกบนหลังม้า พวกเขาพากันดีใจที่พบพระ เพราะว่าไปกับพระนั้นปลอดภัยดี และเขาก็ได้ทำบุญไปด้วย วันนั้นค่ำแล้วก็หยุดพักต่างกัน เขาทำอาหารมื้อค่ำมาถวายท่านก็ไม่ฉัน พวกเขาพากันอ้อนวอนกันใหญ่ ท่านจึงแสดงเรื่องวินัยของพระให้เขาฟังว่า ผู้บวชเป็นพระแล้วครองผ้าเหลืองเป็นสมณสักยบุตร ต้องรักษาพระวินัยยิ่งกว่าชีวิต วินัยนั้นมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ข้อสำคัญคือปาราชิกสี่ ต่อมาสังฆาทิเศษสิบสาม อนิยตสอง นิสกิยปาจิตตีสามสิบ สุทธิกปาจิตตีเก้าสิบสอง ปฏิเทสนียสี่ เสกิยวัตรเจ็ดสิบห้า อธิกรณสมถะเจ็ด ท่านอธิบายต่อไปว่า พระภิกษุนั้นต้องปฏิบัติตามวินัยจึงจะเป็นพระที่ดี ถ้าล่วงพระวินัยก็เป็นพระเลว พระเป็นผู้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ร่างกายจะต้องเสียสละเพื่อพระธรรมวินัย ดังนั้น พวกท่านทั้งหลายจะมาให้พวกเราฉันอาหารในเวลาเช่นนี้ เราฉันไม่ได้ พวกเขาว่าก็พระอื่นๆทำไมเขาถึงฉันได้ ท่านตอบว่า นั้นพระเลวไม่รักธรรมไม่รักวินัยทำให้พวกเตียวต่างเกิดความเลื่อมใสก็เลยเดินทางไปด้วยกัน เขาก็เอาบริขารของท่านใส่ต่างไป ข้ามเขาข้ามเหวไปถึงเมืองกอง จากเมืองกองไปถึงเมืองแหง พ่อแม่เมืองแหงรู้ว่าท่านมา ใช้ให้คนมารับสองคน ตอนนี้ท่านก็เริ่มเป็นไข้หนักเข้าทุกที จึงจำเป็นต้องพักรักษาตัวอยู่ที่เมืองนี้ พอเมืองเกิดความเลื่อมใส พยายามช่วยอนุเคราะห์เป็นคิลานุปัฏฐากอย่างเต็มที่ ท่านรักษาตัวอยู่สองเดือนเศษ พระมนูพระเขืองเลยไปก่อน หลังจากพระเขืองพระมนูไปได้สิบวัน โดยที่ท่านต้องการจะไปแม้จะยังไม่หายดี ท่านก็ตามไปทันท่านมนูที่พระธาตุแม่สวย แล้วได้อยู่ที่นี่สิบวัน แต่ไม่พบพระเขือง เพราะพระเขืองได้กลับไปเสียแล้ว ท่านมนูก็เลยแยกไปภูเขาลูกหนึ่งอยู่กับพวกประหลอง ท่านจึงเดินทางไปแต่ผู้เดียว ไปถึงบ้านเชียงหลวงไปพักอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเล็กๆ ข้างข้างภูเขา น้ำใสไหลเย็น มีพุ่มไม้เกิดขึ้นตามริมฝั่งร่มเย็น ทรายแดงขาว ปนกับเกล็ดเงินเกล็ดทองที่ถูกน้ำเซาะมาแต่ซอกหิน เป็นระยิบระยับ ฝูงนกมากมายหลายจำพวกมาหากินตามชายฝั่ง จนไม่ทราบว่ามีนกอะไรบ้าง แถวนี้นับว่ามีทำเลดี ท่านว่าสบายแท้ จึงอยู่ทำความเพียรเป็นเวลานาน ได้รับความเยือกเย็นเป็นอย่างยิ่ง ทั้งชาวบ้านก็ไม่รบกวน ใส่บาตรให้ฉันแล้วก็แล้วกัน อยู่องค์เดียวไม่พูดอะไรกับใคร มีแต่อนุสรณ์ถึงธรรมะแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่นี่จำพวกเสือหมีมีมาก มันเข้ามาหาทุกคืน แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรใคร แต่มันคอยกินวัวกินควายของชาวบ้านเสมอ เสียงเสือมันจะร้องกังวานหน้าเสียวเฉพาะใหม่ๆ แต่พอชินแล้วมันก็ธรรมดา ถึงกระนั้นก็ตาม มันก็ทำให้เกิดความระวังสติขึ้นได้มาก จากนั้นท่านได้เดินทางต่อไปเพื่อหาที่วิเวกและเพื่อเป็นการฝึกตัวเอง ก็บรรลุถึงบ้านหมากกายอน เป็นหมู่บ้านเล็กอยู่ระหว่างหุบเขา เป็นที่เงียบสงัดดี ท่านจึงพักอยู่ปรารภความเพียรณที่นั้นอีก เป็นที่วังเวง แม้แต่เสียงสัตว์ป่าร้องโหยหวน เฉพาะอย่างยิ่งชะนีมีมากเลยทีเดียว เพราะมันส่งเสียงร้องระงมป่าไปหมด ตกกลางคืนก็พวกนกอูลอร้องคล้ายๆคนเรียก แล้วก็พวกนกเขาดูมันไม่ค่อยรู้จักคนเอาทีเดียว ท่านว่าท่านอยู่ที่นี่เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง เป็นเหตุให้ระลึกถึงมรณานุสติอยู่ตลอดเวลา คล้ายกับหายห่วงอะไรๆทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมแก่สมณะแท้ๆ โปรดติดตามเปิดประวัติ พระผู้เป็นคู่ทุกข์คู่ยากหลวงปู่มั่น พระครูอุดมธรรมคุณ หลวงปู่พระมหาทองสุขสุจิตโต คลิปต่อไปในตอนที่สาม สวัสดีครับ